แล้วบอกแปดเทือแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแพ็คไปเล่นไปเรื่อยๆน้องกำลังไปซื้อของอยู่นุกปาย ซื้อมาเพิ่มอีกอย่างละร้อยชุด
ไม่ได้แพ็คเล่นไปเรื่อยๆแพ็คถึงสักตีหนึ่งอ่ะ
อ๋อเข้าไปแพ็คนานจัง
เอาเราจะนี้ก็น้องๆช่วยกันแพ็คของนะครับนักร้องพนักงานก็ทยอยกันมา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ทำบุญร่วมกันนะครับแล้วก็จะ แพ็คถุงยังชีพนะครับไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันนะครับ ตอนนี้หลายพื้นที่ก็ ประสบปัญหานี้นะครับตอนนี้น้ำนะครับเริ่ม สัญญาณก็ไม่ค่อยมีเนาะ เดี๋ยวนุกปายมาถึงจะไลฟ์ชมอีกรอบนึงนะครับตอนนี้เราจะไลฟ์นี้ก่อนเพราะว่าน้องนุกน้องปายไปไปซื้อของอยู่นะครับยังไม่มานะ ยังไม่มานะครับตอนนี้น้องๆที่บริษัทก็เลยแพ็คของรอกันนะครับ นั่งนั่งคุมงานโดยเจ๊ใหญ่นะครับ เจ๊ออนนะครับ ใหญ่จริงๆครับใหญ่ทุกจุดนะครับ
อะไรเสียงอะ ป้าดอย่ามาพูดนะ บอกฉันไปซื้อของนะ ฉันก็ตามหาผัวกูก็ลากรถคันใหญ่ๆอยู่คนเดียวออนเดี๋ยวตอบแชทอยู่ แล้วกูก็ขนอะไรจนเสร็จแล้วอ่ะแล้วถึงมา อย่ามาพูด
ในอยู่รถคันเดียวถ้าเป็นเว้านั่นเว้านี่เขาอยู่เจ็ดแปดคันทั้งสื่อนม
เรียกว่าว่าสิงอยู่ไหนได้หน่อยไปพอดี
เอาก็ต้องเรียกเด็กมาช่วยสิเด็กมาพอดีไง
ใส่ปลาร้าเข้าไปเลยค่ะ ไอ้นี่มาคนถือว่าเถียงกันสีผู้หนึ่งใส่ผู้หนึ่งก็ได้
ถุงไหนได้ปลาร้าโชคดีไปเด้อครับเด้อ ปลาร้ากับ บ่ได้สุถุงเด้อครับอาจจะซุ่มๆให้นะครับ
ปลาแดงปลาแดงปลาแดงฟังก็ปลาแดง
ในถุงยังชีพมีอะไรบ้างครับคุณนายออนมารีวิวสิ
อ๋อในในถุงยางชีพนะคะ
หนึ่งถุงมีอะไรบ้าง
หนึ่งถุงก็จะมีมีเทียนมีผ้าอนามัย
เทียนเอาไปทำไม
เทียนก็เผื่อบางคนเขาแบบว่าอยากอยู่บ้านเนาะ
อ๋อ
คนที่ต้องเฝ้าของนะแบบว่าออกมาจากบ้านไม่ได้
อ่า อ่า
เอาของไปไว้ชั้นสองต้องเฝ้าของเงี้ยอาจจะไม่มีไฟเราก็เอาเทียน
อืม อืม
เทียนเผื่อไปไม่ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรก็ให้เพื่อนได้ใส่ไว้ผ้าต่อไปได้อยู่
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็มีนมสำหรับเด็ก
อ่า อ่า
มีมาม่าปลากระป๋องแล้วก็มีข้าวสารอ่าข้าวสารนี่เอาไปเผื่อไว้เผื่อ
อ่า อ่า
เพราะว่าปกติแล้วเราเคยไปบริจาคน้ำท่วมอะค่ะเขาจะมีทหารอะเขาจะมีจุดกลางเต็นท์อะแล้วก็เอาไว้ให้ไปทำกับข้าวแต่ละบ้านอยู่แบบมีมีที่ให้หุงข้าวนึ่งข้าวอยู่
อืมอืม อืม
แล้วก็มีแป้ง แล้วก็เป็นยาสระผม
อืม ก็พอที่จะเป็นถุงยังชีพไปได้สักสองสามวัน
มาม่าก็สี่ห้าห่อ
เออ อาจจะไม่ได้นานนะครับแต่ก็ยังก็ยังดี
แต่ว่า ก็ยังดีกับอืม
อ่า ก็พอดำรงชีวิตไปได้สักสองสามวัน ถ้าใครใช้หมดภายในหนึ่งวันก็
แล้วก็อ่ามี
วันเดียว
มีน้ำดื่มนุกปลายเนาะมีน้ำดื่มนุกปลาย
อืม ก็เป็นถุงยางชีพเบื้องต้นนะครับ
มียาสีฟันแปรงสีฟัน
ยาสีฟันแปรงสีฟันอ่าผ้าอนามัยผู้หญิง
คือเราอ่ะคิดกันเมื่อคืนกับพี่สิงห์เสร็จแล้วเราก็เลยฉุกเฉินไปซื้อเลย
ใช่
อ่าแต่ว่าตอนเนี้ย
ก็เลยยังไม่ได้ตั้งโปรเจกต์อะไร
อ่ายังไม่ได้ตั้งโปรเจกต์อะไร ก็ตอนนี้น้องน้อง
เอฟซีก็อยากร่วมเยอะอยู่นะแต่ว่าพี่บอกว่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นรอบหน้านะคะเพราะว่ารอบเนี้ย
เดี๋ยวจะแจ้งทีนึง
คือตอนเนี้ยเราแบบบางคนอ่ะเป็น เอฟ ซี เราคุยกับพี่สิงห์เมื่อคืนว่าบางคนอ่ะเป็น เอฟ ซี เราเขาก็เป็นผู้ประสบภัย
อืมใช่ใช่
เป็นผู้ประสบภัยบางทีอ่ะเราเราก็เลยแบบเกรงใจอยากอยากเอาอ่า
ใช่ใช่ก็เลยยังไม่เปิดรับบริจาคอะไร
ก็เลยยังไม่เปิดรับเราก็เลยบริจาค ค่ายค่ายบริจาคไปก่อน
เกรงใจอ่ะเพราะตอนนี้ทั้งโควิดทั้งน้ำท่วม
ใช่ เพราะเพราะบางคนอ่ะเป็น เอฟ ซี เมื่อคืนเนี้ยเล่นเฟซไปก็เลยไปเจอไปเจอแบบ เอฟ ซี บอกว่าน้ำท่วมอะไรหลายคนเนาะอ่ะแบบแบบบางคนก็กำลังขนของอะไรอย่างนี้ก็เลยคุยกับพี่สิงห์ว่าเออเราเราทำถุงยางชีพไหมสิงห์ก็เลยตกลงนี่แหละเลยทำ ก็น้องนุ๊กกับน้องปายนะคะตอนนี้ไปซื้ออ่าของที่จำเป็นแบบของผู้หญิงเนาะอย่างเช่นผ้าอนามัยแล้วก็พวก อ่า อาหารอาหารแห้งเพิ่มอยู่
วันนี้วันนี้ตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน ชุดนะฮะโดยประมาณ หนึ่งพัน หลังคาเรือน หนึ่งพัน คนนะครับ แต่จะพยายามทำเรื่อยๆนะฮะตั้งเป้าไว้ที่ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะฮะ หนึ่งหมื่น หลังคาเรือนนะครับ จะทำทีละพันทีละพันไปนะครับ
ตอนแรกอะว่าจะชวนไปซื้อยางพาราแต่มันซื้อไม่ทันไง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้
เออพรุ่งนี้ก็ได้หรอก
เดี๋ยวผมแพ็คเสร็จแล้วผมก็จะทยอยจัดส่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมี น้องๆที่ไปส่งนะครับใครที่เป็นจิตอาสานะครับ ตอนนี้ที่หนักก็จะมีชัยภูมินะฮะที่เห็นแล้วก็มีลพบุรีสุโขทัย นะครับส่วนจังหวัดไหนที่ไกลๆเราน้องๆอาจจะไปไม่ถึงอาจจะเป็นทีมงานไปแทนนะครับ ไปกระจายลงให้นะฮะ อาจได้ไม่หมดไม่ทั่วถึงทั่วประเทศนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะตอนนี้เราก็พยายามจะให้มันได้เยอะที่สุดนั่นแหละ วันนี้ตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน ชุดนะครับก่อน หนึ่งพัน หลังคาเรือนนะครับ จะไปตกอยู่ที่เขตไหนบ้างก็รอรับก็แล้วกันนะครับใครไม่ได้ก็อย่าน้อยใจนะครับเพราะว่า เยอะจริงๆครับผู้ประสบภัยนะครับเยอะมาก
เดี๋ยวจะทยอยทำอีก
เยอะมากนะครับ
ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี อ่ะแบบว่าอยากร่วมสมทบทุนมาแล้วแหละเราก็เลยว่ายังไม่เปิดรับนะคะเพราะตอนนี้ขอให้เป็นค่าย เอาเอาตรงๆเรา
เดี๋ยวเราลองทำดูก่อน
เรา
ขาดเหลือยังไงเราจะแจ้งอีกทีนึง
กับมีแต่จะไปแบบว่าเหมือนเอารับบริจาคมันก็เฮ้ยเราก็อยากบริจาคเองบ้างอย่างนี้ไงอืม
เกรงใจเกรงใจ
เราเกรงใจ
เพราะ เอฟ ซี ก็บริจาคบ่อยๆช่วยเรา
อืม
เดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวถ้าไปแล้วมันยังขาดเหลือเยอะก็เดี๋ยวค่อยจะเปิดบริจาคทีนึงใช่ใช่
ก็ค่อยจะรับบริจาคอ่า
แต่ตอนนี้เราจะเดินเครื่องไปเองกันก่อนนะครับ พี พี เอฟ ซี ให้กำลังใจก็แล้วกันนะครับให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกันครับไม่ทิ้งกันครับไม่ทิ้งกันแน่นอนครับเพราะว่าบ้านสิงห์เนี่ย คือเราช่วยอยู่แล้วถ้าน้ำท่วมอะไรเนี่ยเราไปช่วยอยู่แล้วนะครับ
ปีที่แล้วเราก็ไป
แต่ปีนี้เราจะช้านิดนึงเพราะว่าด้วยภารกิจเรามันมันเยอะขึ้นนะครับก็เลยเพิ่งได้มาเริ่มทำนะครับ แล้วก็มันมาเจอโควิดด้วยถ้าไม่เจอโควิดเนี่ยผมก็คงจะไปที่พื้นที่แล้วนะครับ
น่าจะได้ลงไปแล้วแหละ
เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเรื่องเรื่องนี่แหละเรื่องโควิดนี่แหละเพราะว่าเราเป็นคนต่างพื้นที่
เราอ่ะมีนัดฉีดวัคซีนวันที่ยี่สิบเก้า
ใช่เรามีนัดฉีดวัคซีนด้วย
เราก็เลยรอฉีดวัคซีนอะไรเรียบร้อยก่อนอ่ะพอเมื่อวานนี้เราฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเราก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเคเราจะไปทำ ตรงนี้
เดี๋ยวพาเดินดูนะครับก็กำลังแพ็กกันกำลังแพ็กกันกำลังแพ็กกันนะครับ อันนี้ อันนี้มาแพ็คหรือว่ามาแอบกินของแพ็คครับผม มาแพ็คใช่ไหมฮะ
สิงสิงเขาจีบกันนะ
ไม่ได้มาแอบกินของนะ
เขาจีบกันสิง
โอ้ยแล้วถ้าจีบกันทัน
อันใจเนี่ยบอกว่าอยากจะผมเบิร์ดก็เลยบอกว่าผู้เบาที่ไหนผู้ไปผู้สาวอยากจะผมเบิร์ด
<laughs>
ผู้เบาที่ไหนบู ก็ใส่ร้ายน้องไปบอกพี่เด้ว่าให้ออกจากสูตรเขาบอกกันนะ
ตอนนี้ก็ บางส่วนก็เริ่มทยอยแพ็คเสร็จแล้วนะครับ หลายร้อยถุงนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็น้องๆก็กำลังแพ็คกันอีก วันนี้น่าจะถึงดึกๆเลยครับ เดี๋ยวแพ็ค แพ็คหมดแล้วก็จะพยายามไปซื้อมาเติมอีกนะครับตอนนี้เราลองแพ็คดูก่อนนะครับว่ามันจะได้สักกี่ชุดนะครับ อันนี้คุณพนมนะฮะ ก็หัดเป็น
แม่คำแม่คำ
แม่บ้านแม่เรือนนะครับช่วงนี้ มาแพ็คของ หัดเป็นบุญบ้านกัน แม่ออกเด้นี่ แม่ออกนี่กลุ่มนี้แม่ออก
บาคุโรบาคุโร
ใส่แนนเข้ามานะครับ ใส่แนนน้องเบส
เอาไปของเสือเอาไปไว้ของเสือ
นักดีว่าธรรมดาดิ
สิงรู้ไหมว่าไอ้เตยอ่ะเขาบอกมันยกข้าว มันเลยยกข้าวยี่สิบกิโลเมื่อกี้
<laughs>
ยกข้าวมันที่อ๋อได้มันยกข้าวยี่สิบกิโล
อะไร อะไร เดี๋ยวยังไม่กินเอาไปหาที่ไว้ก่อน มันจะมันจะบูดมันจะเน่าไหม เอาไปหาที่เก็บ
เดี๋ยวกินบ้างข้าวหลาม ไหลหลาม
เหลืออะไรอีกไหมหมดหรือยัง
ไหลหลาม
เออนมเยอะจริงไหม ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมไปเอามาอีกมัน
เออไปเอามาอีกอยู่
ไม่พอ จะไปซื้อร้านไหนล่ะแมคโครเนาะ มันเติมเขาเติมของไม่ทันนะครับเพราะว่า ปลากระป๋องกับมาม่าเกือบหมดแมคโครเลยนะไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีพี่ไม่ได้สั่งที่อื่นนี่
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อตามร้านขายส่งร้านอื่นๆด้วยนะครับ คนก็เอาไปบริจาคช่วยน้ำท่วมเยอะเหมือนกัน
มึงอย่าไปทำคอมันจะแตกมันจะแต เวลาเราน้ำท่วมมันจะแตก
เอามาม่าล้างมาม่าไปมาม่าไปมาม่า
เราอะเคยไป บริจาคน้ำท่วมตอนนั้นเมื่ออยู่ร้อยเอ็ดเมื่อปีที่แล้ว ก็น้ำท่วมหนักอยู่เนาะสิงเราก็เลยพอทราบแล้วแหละปัญหาว่ามีอะไรที่ขาดเหลือบ้าง แล้วก็พอทราบอยู่ว่า อ่าเขามีพื้นที่ให้ทำครัว จะมีทหารนะเขาไปไปเป็นจุดกลางเต็นท์แล้วก็มีพื้นที่ให้ทำทำอาหาร ตอนนั้นเราไปเป็นเป็นหมู่บ้านกลางเกาะเลยต้องต้องนั่งเรือเข้าไป
โดนตัดขาด หมู่บ้านนั้นโดนตัดขาด น้ำท่วมอ้อมอ้อมเลย
ใช่
มีนะผ้าอนามัยไปยังคือถามดูแทนมีอยู่มีอยู่ใช่ล่ะนี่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  โมเดสโมเดสมีให้อยู่เด้อ แต่ว่ากัด
ร้อยเอ็ดก็มีนะ
เออมีแต่ว่าเฮากับบอ
มีหลายยี่ห้ออยู่
เออหลายยี่ห้ออยู่
นี่ไง
แต่ว่าอันพี่สิงห์อาจสิบ่รู้ขนาดของทุกคนเด้อไป
<laughs>
ไปไปไปเปลี่ยนไปสลับกันเอาเด้อ
รู้จักขนาดของเมียหรือเปล่า
เขาถามมาพี่ผ่านนะไอ้บอ
ปานาไม่สิ
ผ้าอนามัยอ่ะใส่
ในถุง ในถุงยังชีพนั่นน่ะ
ตอนแรกเกือบจะไม่ได้แพ็คผ้าอนามัยไอ้ออฟอ่ะมันเอาใส่รถมันขี่อ้อมไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับมาส่ง ไปไซส์แล้วออฟ
มีอยู่เด้อผ้าอนามัยกับมีอยู่ มีข้าวมีมาม่ามีปลากระป๋องมีเทียนมีสบู่ยาสีฟันกระดาษทิชชู่โอ้หลายอย่างอยู่อยู่ได้จักสองสามมื้ออยู่ดอก ก็อาศัยรับของผู้อื่นไปน้ำเอาของบ้านสิงห์ไปเติมกันก็สิอยู่ได้หลายมื้ออยู่ <laughs> นะครับ
บอกไว้ทำน้ำน้ำเปล่าเขาพาไปเด้อมีรูปเดียวรูปคู่รูปอย่างไรผู้ใดได้รูปคู่รูปเดียวอย่าว่ากันเด้อนี่
เอาอีกก้อนเองเอาอีกก้อนถุงอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวนุกปายมาจะไลฟ์ชมอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศน้องๆที่กำลังทำงานที่ช่วยกันทำบุญอยู่ตอนนี้นะครับก็ถือเป็นแรงบุญนะฮะส่งต่อไปให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับวันนี้นะครับจากพวกเราบ้านสิงห์นะครับ ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาไลฟ์อีกเบรกสองน่าจะค่ำๆนุกปายไปซื้อของอยู่นะครับสวัสดีครับ